สนุกจะตายนะ สร้างตึกได้ด้วยมือตัวเองออย
เออเอาเลย
นะกุ้งเรียนไม่ถึงนะกุ้งสมองนะกุ้งไม่ถึง
แล้วกุ้งอันนี้ที่ไหนนะ
โลตัสพลัสมอลเฮ้ยเขาเปลี่ยนใหม่เหรอ โลตัสพลัสมอลนั่นแหละอ่ะให้จำไว้แบบนี้
ขอทุกคน
ชื่อเรียกมัน
ถ่ายคลิปอยู่
โอเคแล้วเสียงกูเข้าไปในคลิปหมดเลย
ตอนนี้
ที่นี่โลตัสพลัสมอลนะคะทุกคน
มันถ่ายตั้งแต่ตอน มันถ่ายตั้งแต่ตอนไหน
ใช่
ไม่ใช่ตอนที่เริ่มพูดเหรอ
วันนี้มา
ตอนนี้เรามาเที่ยวที่โลตัส
ผัดมอ
จะมากินอะไรนะครับ
สเต็ก
ว้าว
โอ้ย ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวไปดูสิ ถ่ายนานยังอ่ะ
ฮะ
ขอดูหน่อยสิ
เพิ่งจะถ่าย
เพิ่งจะถ่าย
อ๋อโอเคเพิ่งจะถ่าย
เพิ่งถ่ายไปหนึ่งนาทีแล้ว
อ๋อ
นี่คนขับครับ นี่คนขับที่พาผมมา ต้องพูดแบบนี้เวลาถ่ายคลิปอะ
นี่คนขับที่ที่พาออกมา
ชื่ออะไรคนขับชื่ออะไร
น้านิว
โอ้
ต้องทำเสียงแบบว้าวอย่างนี้ด้วยสิ ให้ทำอย่างนี้ทำได้
แต่ในคลิปที่หนูลง YouTube หนูก็ไอ้นี่นะ หนูก็พูดนะแต่มันไม่มีเสียงหนูอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่
เราพูดแล้วเราเสียงเบาอ่ะ เราต้องอ่านคลิปไปก่อนแล้วไปลงเสียงทีหลัง
ลงเสียงไงอ่ะ
ต้องต้องสอนอีกอีกแอปหนึ่งแล้วเหรอ
ยากอะ
ต้องสอนเข้าแอป TikTok ก็ได้ วันนี้น้ำมนต์ไม่มาว่ะ
เออทุกคนถึงแล้ว
เปิดเบาๆเดี๋ยวโดนน้องเขา
เออคนถึงแล้วนะ เออ โอเคเด็ด เด็ด สว่างเหลือเกิน
มึงช่วงนี้เจอมินิบ่อยมากเลยมันถูกแล้วเหรอ ใช่เยอะมากเลย ใช่ไหมคืออะไรเกิดอะไรขึ้นหรอ
ไปไหนหรอก